อยากแค่เชียร์90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะแกก็เดี๋ยวลุนยางล้มยางตาย ลงไปข้างล่างก่อนนะคะ อันนี้ ผุน่าจะตายนานแล้ว น่าจะล้มนานแล้วโอ้ แต่ตากล้องต้องหาที่ลงมั่ง โอ้ย กล้องสั่นนิดนึงนะคะ พอดีเดิน ตรง ฝั่งนี้ตีนโคนนี้ลากยางลอย นี่ว่ารุนง่ายเพราะว่ายางมันผุแล้ว มันก็หักกรอบๆมันก็เลยง่ายๆนิดนึงถ้ามันยังเพิ่งล้ม มันยังไม่หัก มันยังไม่กรอบทีมันเหนียว มันจะติด มั่วไปหมด แป๊บนึง อันนี้บอกตรงนะ เดินตามเจ้ายักษ์มา แปลงนี้เมื่อแข้งเมื่อขามา ต้องเดินขึ้น รุนง่ายๆค่ะเพราะรุนลงมา อันนี้ก็เป็นทางนะคะ นี่ เดี๋ยวเราต้องทำเข้าไป แดดส่องใช่ไหม เพราะว่าทุกปีต้องทำเข้าไปทุกปีมันจะอ้อมสวนอ้อมไปข้างหลังไปอีกแปลงหนึ่งข้างหลัง แต่ปีนี้ก็ต้องทำให้เจ้ายักษ์เขาตัดหญ้าเสร็จก่อนแล้วเราก็จะไล่ทางไปทำทางไป หลายเส้นเลยค่ะ ที่ต้องทำ กวาดทาง เขาจะให้จากแปลงนี้ไปถึงแปลงนู้นง่ายๆลูกน้องเขาตัดยางอาจจะได้แบบ ออกง่ายๆอันนี้ก็เจ้ายักษ์เหมือนกันเส้นนี้ แต่ยังว่าน้ำเซาะน้ำอะไรไปหมดละ ช่วงหน้าฝนนะคะน้ำมันตรงนี้เป็นเขาเนี่ย น้ำมันมามันก็จะไหลตามเส้นแบบต่ำๆมันจะเซาะเป็นร่องไปเลย เขาทำแค่พอรถ มอไซค์กับ3ล้อทุกอย่างวิ่งได้อะไรเงี้ย ก็ ไม่ได้กว้างมาก เดี๋ยวช่วงหน้าฝนก็ต้องแต่งอีกทีฝนลงเพราะว่าดินมันจะอ่อนช่วงนี้คือฝั่งนี้จะแข็งนะ ทางตรงเนี้ยแต่ถ้าเส้นเนี้ยคือดินไม่แข็งเพราะว่าไอ้นี่อยู่เป็นดินทรายผสมไอ้นั่นอยู่ มันไม่แข็งเราดันได้ แต่นั่นแหละต้องรอให้น้าเขา จัดการตัดหญ้าก่อน อันนี้เราอยู่ตีนควนอยู่นะ แดดดีจัง โอเคค่ะ ตอนนี้เราให้นาแกเก็บจากเอียง กอไผ่ก็บังเนาะ นี่ค่ะทางที่เราอยู่ข้างล่าง ก็จะเก็บอย่างเงี้ยตรงนี้ค่ะตีนครัวนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่เชียร์90ขอบคุณที่เพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ตอนนี้ก็คือ เราให้น้าแกเก็บตรงนี้ก่อน เก็บฝั่งนี้เสร็จ เดี๋ยวก็เข้าอีกฝั่งเลย แต่ใช้เวลา <laughs> ไม่เยอะ ตรงนี้มันตีนควนนิดนึงมันก็จะช้าหน่อยนึงนะคะ